กั้นหายใจ อยากเหม็นละ
เฮ้ย ตายแล้วตายแล้ว ไม่มีกลิ่น
แป้ง
ปลาร้าที่เหม็นที่สุดในโลกอยู่นี่แล้วครับทุกคนครับกระป๋องละเท่าไหร่ให้ทาย
100
ดูราคาแล้วอย่าตกใจนะกระป๋องละ 1,425 บาท
โอ
รวม้ส่งรอของมาเป็นเดือนครับเพื่อที่จะมาถ่ายคลิปกับแม่นะฮะเดี๋ยวมาลองดูพร้อมๆกัน
แซ่บแซ่บน่ากิน
ปกติปลาร้าเนี่ยเราชอบกันอยู่แล้วฮะแต่อันนี้คือปลาร้าเขาบอกว่าเหม็นที่สุดในโลกมาลองดูกัน1 2 3กลัวว่ะ1 2 ฮึบ เอ้า
กั้นหายใจ
ฮึบ เฮ้ย โอ้ดาวขึ้นเลยอ่ะวิ่งวิ่งวิ่งเลยอ่ะ พูดตามตรงนะกี่คือ ไหนอ่ะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ
ใส่ส้มตำมันแซ่บ
ทำไมโอ้มีอยู่แค่นี้เองอ่ะคือเราไปหาข้อมูลก่อนจะกินมานะฮะเขาบอกว่าเขาจะเอาเนยทาบนขนมปังกินกับพวกมะเขือเทศหัวหอมแล้วก็ซาวครีมนะครับที่มีรสชาติเปรี้ยวอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะแม่ลอง ลมมันพัดมาหัว
เอาลองอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ลองกินอย่างนี้ก่อน
เอาไม่ได้ลองใส่พวกนี้เหรอ
ลองกินสดๆก่อนสิ
จริงอะ นึกว่าลองใส่พวกนี้
พร้อมกันก็ได้มาเดี๋ยวคนดูจะด่าหนูว่าอะไรแปลกๆให้แม่กินก่อนตลอด อ่ะนี่เป็นตัวๆเลยแม่
อันนี้มันสุกแล้วใช่ไหม
สุกแล้วมั้งไม่รู้ปลาร้ามันก็ไม่สุกอยู่แล้ว
มันดิบอะ
มันก็สุกแล้วมั้งเนี่ย
เอ๊ะแต่สุกแล้วเหมือนปลากระป๋องเลยอะ
ไม่คิดว่ามันจะเหม็นขนาดเนี้ย
หายใจออก ตอนนี้หายใจออกทางปากนะ ไม่ได้หายใจออกทางจมูกนะ
เขาบอกว่าวิธีการหมักของเขาเขาจะหมักแค่เกลืออย่างเดียวอะแต่อันนี้หนูก็ไม่รู้นะว่ามันยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่าอะไรยังไงนะ
ถ้าเกลือมันไม่เหม็นตุ
ไม่เราคน คนละครึ่งดีกว่าเนาะ
คนละครึ่งก็ได้
คนละครึ่งนะ ไม่อยากใช้มือเลยอะ <laughs> เอาช่างมันเดี๋ยวค่อยล้างทีเดียว
ใช่ป่ะ เดี๋ยวค่อยล้าง
มาทุกคน หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะฮะทั้งกระป๋องมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเองนะครับ
ไม่อยากเข้าไปถ่ายใกล้ๆเลย
แล้วเขากินกันยังไงวะ
กินได้กินได้
คนละนิดคนละนิดคนละนิด คนละ
กินเลยอะ กินเลยป่ะ
มาพร้อมกันไหม
ออกป่ะ
การหายใจ
การหายใจหาย
1 2 3
โอ้ โห อร่อย เค็ม อร่อยนะ
เค็มๆ
เค็ม
ทำไมต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย
ทำไมหายใจออกจมูกไม่ได้เลย ต้องหายใจออกทางปาก
เค็ม เค็มอย่างเดียวเนื้อเหมือนปลากระป๋องแต่ เหม็นแบบ เหม็น
ถ้าหายใจออกทางปากยังเหม็น ปล่อยนะ ปล่อยนะ
เหม็นคูณร้อยไปเลยอะเหม็นแบบพูดต้อง เหม็นแบบอย่าทุกคน กั้นหายใจแล้วกินอะได้แต่ถ้าดมอะคือไม่ได้เลยแล้วตอนนี้กลิ่นติดปากมาก
กินได้
มาเอาให้จบ ซื้อมาแล้วตั้ง1,400เอาให้จบการรีวิวคุณผู้ชมเพื่อความบันเทิงของคุณผู้ชมเพื่อความรู้เพื่อความแปลกใหม่อะไรบนโลกใบนี้นะแม่กับแม่พยายามจะ สรรหาอะไรอย่างเงี้ยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะว่าบนโลกใบนี้มันมีอยู่จริงนะ
เหม็นคาวติดปากเลยอะ
มาเดี๋ยวเรามาลองกินแบบว่าที่เขากินกันนะครับไม่รู้ว่าที่แม็กทำเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะใครมีความรู้ก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะฮะโอ้มือละไม่ไหวละตอนนี้นะ
Okay.
มือเหม็นเลย
แล้วใครเขากินกันได้เนี่ย
เขาบอกว่าสวีเดนน่ะสวีเดนก็สวีเดนน่ะมีประเทศอะไรไม่รู้แม็กหาข้อมูลผิดหรือถูกก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ ถ้าปกติหนูเห็นเขาอันเนี้ยมันเขาทำน่าจะสุกแล้วด้วยนะปกติจะที่เห็นเขากินอ่ะมันดิบอะ รีบทำให้เสร็จรีบจบคลิปไวๆ <laughs> ไม่ไหวแล้วแอดมินมีใครอยากลองไหม <laughs> ทำไมเป็นเสียงเดียวกันเลย <laughs>
หอมไม่เอา
อ่ะใส่อันนี้นิดนึงมันจะเปรี้ยวๆแต่กินติดปากมากเลยอ่ะ
อันนี้ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ใส่ได้ แปรงฟันกี่วันถึงจะหมดวะเนี่ย
อุ้ยแล้วมันไม่ใช่เหม็นเหม็นเหม็นคาวอะไรก็ไม่รู้
อ่ะไม่เอานี้ก็ได้อ่ะ ไม่เอานี้เดี๋ยวหนูทาไหม อ่ะใส่มันไปด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรากัดหัวหอมกับมะเขือเทศตามแล้วกัน
เอาน้ำมันดี
ไม่เอา แค่จะใส่น้ำอีกเหรอ
จะใส่ไปตัว
แม่ก็เอานิดเดียวพอหนูมีนิดเดียวหนูเอานิดเดียวนี้นะหนูเอาแค่นี้นะ อ่ะ
งั้นอันนี้ทิ้ง
มา1 2 3อันนี้ได้อันนี้อร่อย
อันนี้แหละ ลองเอาปลาร้ากินดู อืม เมื่อกี้จากนี้มันทำไมไม่เหม็นอ่ะ แม่ถึงว่าลองเอาน้ำใส่ดูแล้วเวลากินกับปลาร้ามันทำไมถึงเหม็นอย่างนั้นนะ
ถ้ากินอย่างนี้ไม่เหม็น
อืม
ถ้ากินอย่างนี้
กินอย่าง
work อยู่ work อยู่
อืมกินอย่างนี้อร่อยอ่ะลองเอาน้ำใส่ดูก่อนนะ
ไม่ลองไม่ลองไม่อยากลองอะไรไม่ลองเลย ถ้ากินอย่างนี้ได้อยู่นะเนี่ย
ลองเอาน้ำดูก่อน
อืม เฮ้ยกินอย่างนี้ได้ ว้าว ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
กินอย่างนี้ได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยด้วย
อร่อยไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
ก็เปิดมีกลิ่น
เฮ้ยทุกคนแปลกมากเลยอ่ะ
ยิ่งเอาน้ำใส่ยิ่งอร่อยนะ
แล้วกัดหัวหอมตามด้วย เหรอ
มันเหม็นคิว
ไม่มีอะไรเหม็นกว่าปลาร้าแล้วแม่ตอนเนี้ย
ลองอ่ะแม่กัดหน่อยเดียวก็ได้เอาลอง
เนอะ
ไม่มีกลิ่นกลิ่นหายไปเลยอ่ะ
หายไปเลยไม่มีกลิ่นปลาร้าเลยอ่ะ
ว้าว
ไม่กินอย่างนี้มันไม่อร่อยอ่ะ เอาน้ำใส่ยิ่งอร่อยนะ
เออไม่เอาแล้วพอละ เฮ้ย ตายแล้วตายแล้ว
ต้องเอาน้ำใส่
นี่คนสวีเดน
พอแล้วแม่อุ้ย
คนสวีเดนแท้นี่นะ
อร่อย
แม่อร่อยเฉยถ้ากลิ่นครั้งแรกเหมือนเราไม่ชินอ่ะมันเหม็นแต่พอมากินอย่างเงี้ยกินกับแบบข้าวเซตอะไรอย่างเงี้ย
เออ อร่อยเนาะ
อร่อยมันจะเค็มๆมันๆแล้วเปรี้ยวๆจากพวกอะไรพวกเนี้ย เออมันได้อ่ะมันได้แล้วมันกลบกลิ่นหายไปเลย
มันได้ กบกินไม่มีกลิ่นเลย
แล้วตอนเนี้ยไม่ได้กลิ่นเลยนะ ได้ยังได้กินอยู่ปะ เนี่ยไม่ได้กินไหมเออหนูก็ไม่ได้กลิ่นแล้วอ่ะ
ไม่ได้กลิ่นแล้ว เมื่อกี้โอ้โห
กลิ่นหายไปเลยอ่ะ
ต้องหายใจออกทางปาก
ใช่ตอนนี้คือ เฮ้ยกลิ่นหายจริงๆ
อืม
เฮ้ย
ไม่มีกลิ่นหรอกเนาะ
เออทำไมวะ
แต่สูตรไม่มีกลิ่นอ่ะ ไม่มี
เฮ้ย
เอาเมื่อกี้มันทำไมเหม็นจังอะ เอ้ยแปลก
เฮ้ยเรื่องจริง
นะ
<laughs> ไม่มีกลิ่น
แปลก
ขอลองอีกหน่อยสิวะ
<laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ย
เออ อันที่เรา
ทำไมอ่ะ
มันแปลกได้ไงอ่ะมันแก้หัวหอมนี่ไปแก้กลิ่นอย่างนี้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะมันเกิดจากอะไรอ่ะขอลองอีกทีหนึ่งเมื่อกี้แม่ใส่น้ำราดด้วยใช่ป่ะ
ใส่น้ำราดด้วยอร่อย
อ่ะนี่นะ เฮ้ยทำไม
ใส่อันนี้ด้วยดิ
มันไม่มีกลิ่นจริงๆนะเนี่ย
ไม่มีกลิ่นอ่ะ
<laughs>
<laughs> เลยพัน เมื่อกี้เรายังหายใจออกทางปากยังจะอ้วกอยู่เลยเนาะ
ใช่
ไม่เชื่อทุกคนลองไปทำดูสิ
เออใครอยากลอง
หาว่าเราโกหกอ่ะ
ว่า ใช่ใช่ว่ากลิ่นมันหายจริงหรือเปล่าอยากให้ทุกคนเอาไปลองดูนะลองไปสั่งมานะฮะแล้วลองดู
เออ อ่า
กลิ่นหายจริงๆว่ะ
กลิ่นหายอ่ะ แปลกอ่ะ เนาะ
อืม
เมื่อกี้ยังจะอ้วกอยู่เลยนะเปิดครั้งแรกโอ้โห อันนี้หายเลยจริงๆนะ
ทำไมวะ
อืม เอาไม่เชื่อพี่ปูมา
ใครรู้ว่าบอกหน่อยดิ
ชิม
ขอคนมีความรู้คอมเมนต์ให้หน่อยว่ามันหายเพราะอะไรอะ
เนาะ
ว้าว Amazing มากเลยตอนเนี้ย
อร่อยกลับมาอร่อยอีกอะ
อร่อยดีแปลกๆดี ไม่น่าเชื่อนะตอนนี้ตากล้องน้ำตาไหลแล้วนะฮะแอดมินน้ำตาไหลกันหมดแล้วนะเพราะว่าเหม็นลงแพงกล้องไปแพงกล้องไป
มือก็ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่นะ
ไม่หรือเราไม่ได้กลิ่นคนอื่นเขาอาจจะได้กลิ่นก็ได้
เราไม่ได้กินแล้ว
เอาทุกคนปลาร้าสวีเดนปลาร้าที่เหม็นที่สุดในโลกลองไปหาซื้อมากินแล้วลองมากินแบบพวกเราดูนะว่าคุณผู้ชมจะได้กลิ่นมันอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้เราไม่ได้กลิ่นอะไรแล้ว ฮะโอ้ยสนุ
อร่อย
กอร่อยแต่ก็แพงหน่อยแหละนะฮะอะไรแปลกๆใหม่ๆต้องลองนะฮะไม่รู้ว่าเย็นนี้อาการของเราจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปซื้อยาแก้ท้องเสียมารอ <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้และอยากให้แม่กับแม่ทดลองอะไรใหม่ๆแปลกๆอีกนะฮะคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวเราจะลองไปหากินตามคอมเมนต์คุณผู้ชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับเอาไปลองทำตามมาดูนะฮะทุกคน
สุดยอด
มันไม่ได้กินน่ะ
ไม่ได้กินนะตอนนี้ไม่ได้กินแล้ว หายใจยังไม่เคยได้กลิ่นสักนิดเลยเนาะปลาร้าบ้านเราว่ายังได้กลิ่นนะแต่อันนี้
ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
ไม่มีกลิ่นเลย
แปลกดี
ไม่มีกลิ่น
กินเลยกินเลยกั้นใจอย่าหายใจกั้นใจแล้วกินเลย กั้นใจแล้วกิน
แล้ว
หรือมะเขือเทศยัดมะเขือเทศตาม
หายใจ
หอมหอม
หายใจเลยหายใจเลย
หอมเอาหอมอีกสักคำหนึ่งกัดให้หมดนั่นแหละ
หายใจเลยไม่เป็นไรหรอก
เนื้อปลายังมีอยู่เปล่าเอาเนี่ยเอาให้หมดเลยนี่แหละ อย่าขายคืน
กินเลย บอมันเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนนี่แล้ว
มีกินเหรอ
ต้องกลืนก่อนเปล่า
เดี๋ยวอย่าขายคืนก่อนคืนก่อน
กลืนก่อนกลืนเลย
คืนเลยคืน <laughs> อะไร
รูปหลังน้อง
หมาเดี๋ยวหมากิน แล้วทำไมเราหายอ่ะ
เรายังไม่เห็นเป็นไรอ่ะ มาครับผูกเข็น